มาฟังสามตัวหน้านะคะ เอฟ ซี
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด นะคะ
สี่ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อืม
เลขที่ออก
มาลุ้นหวยนำกันเด้อพี่น้อง
สี่ศูนย์แปด
โอเค โอ้
ต่อไปท่านประธานกรรมการนะคะจะเสี่ยงหยิบ
มาลุ้นรางวัลนะคะ
ลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สี่ศูนย์แปด หน้าสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ครั้งที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เลขหน้าสามตัวครั้งสุดท้าย มาลุ้นนำกันเด้อ เอฟ ซี ใครจะถูก ใครจะรวย รวยไปนำกันเด้อพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น เสี่ยงโชคอืม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
สามตัวครั้งที่สอง
เลขที่ออก ห้า เจ็ด เก้า ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเก้า
เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
อืม
เลขที่ออก ห้า เจ็ด เก้า
อืม
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
ครบแล้ว อืม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวนสองพัน
ท้ายสามตัวสองครั้ง
รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
อืม
สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มาฟังต่อนะคะ สามตัวท้ายนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สาม หลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
สามตัวท้าย มาลุ้น เอฟ ซี
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หก สอง สอง
หกสองสอง
สอง สอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
หกสองสอง
หก สอง สอง
อืม สองมาเลย
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
อืม หกสองสอง อืม ล้วงไม่ได้อีกแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
หลักที่หนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
หลักที่สี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
หลักที่สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สาม
หนึ่ง
หลักที่สี่
สามสี่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สอง ครั้งสุดท้าย
ต่อไปก็สองตัวแล้ว FC มาลุ้นนำกันเด้อ ใครจะรวยใครจะจน FC เอ้ย ครั้งสุดท้าย สูบสักใบสิ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ด ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ไม่มี ศูนย์เจ็ดศูนย์
เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ดศูนย์
โอ้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ไพซิมี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
ต่อไปก็จะออกสองตัว อืม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ตัวท้ายสองตัว
นางสาววราพร ปัญญสิริ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อืม
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองตัวออกแล้ว FC ลุ้นลุ้นลุ้น
เลขที่ออก
โอ้ย
สี่ หก สี่หก
โอ้ ยสี่หกเหรอ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช
ซื้อ โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ยสี่หกซื้อหกสี่
เลขที่ออก สี่ หก
ออกทะเบียนรถตัวเอง
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เมื่อกี้เห็นสี่สี่หกอยู่ไม่เอาห้าใบ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ ยสี่สี่หกห้าใบเมื่อกี้ไม่เอา
มีหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
โอ้
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ทะเบียนรถยาย ซื้อแต่หกสี่ FC นี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อหกสี่มันออกสี่หก อ๋อซื้อหกสี่หกสี่หก ซื้อหกสี่ นี่นี่นี่
เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วก็กดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัล
โอ้ สี่หก
ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
หกสี่
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก แล้วท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
ชวดเลย FC
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ซื้อสุ เมื่อกี้เห็นอยู่แต่ไม่ได้เอาสี่สี่หกห้าใบ
ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
ออกทะเบียนรถตัวเอง
ณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่ต้องไปหาไกลเลยออกทะเบียนรถตัวเอง
จังหวัดนนทบุรี ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
โอ้โห
และสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกา
ออกทะเบียนรถตัวเอง FC เอ้ยออกทะเบียนรถตัวเอง
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู ดับเบิลยู จำหลักขึ้นมาใหม่
มาฟังต่อ รางวัลที่หนึ่งกำลังจะออก
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย นายประทีปคงสนิท ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเตรียมตัว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย พันตำรวจเอกอนนบ ลิมปิโรจนฤทธิ์ ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ยายไปจุดธูปได้ เจ็ดหกสี่ มันออกสี่หก
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ไม่รู้มี FC ถูกหรือเปล่า มาลุ้นไปด้วยกัน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะออกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่าน เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
รางวัลที่หนึ่งจะออกแล้ว
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซื้อหกสี่ออกสี่หก
เลขที่ออก สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งออกสี่หนึ่ง
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
ไม่เสียใจไม่
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ศูนย์สี่หนึ่ง
เลขที่ออก สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข สี่ศูนย์เจ็ด
เรียบร้อยเดินกินตามเคย
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
FC ไปต้มกินเลย
ศูนย์สี่ศูนย์ และ สี่ศูนย์เจ็ด
ซื้อหกสี่ออก
ศูนย์สี่สอง สี่ศูนย์เจ็ด
สี่หก
ศูนย์สี่สอ้ง
FC เอ ย เอาไปต้มกินเด้อนี่ นี่หกสี่นี่
รางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ดีนะงวดนี้ซื้อน้อย
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
ซื้อแค่สี่ใบ
และรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้ว
<laughs> ไม่มีเวลาซื้อ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์บ๊ายบาย ใครรวยบอกยายด้วย
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลาก